ท่านมาแล้วเราดีใจ ทุกๆคนจ้าท่านมาเยือนแล้วเราดีใจแต่ท่านจากไปเราก็คิดถึงนะจ๊ะ ถ้ามาแล้วก็ชมก่อนชอบจองก่อนเที่ยวคนเดียวก็เที่ยวได้จ้า กดไลค์กดแชร์ให้ตุ้มกับน้องเมฆนะจ๊ะ
นี่นี่ปะลวนปะลวนที่สำคัญอย่าลืม
สับตะไคร้จ้า
สับตะไคร้ไปทำไมนะไปต้มยำ
ช่างพูดช่างจาเนาะ
อ่าต่อไปเชิญคุณแม่โสภา
ไม่เหมือนลูกเลยเออคนไม่เก่งไม่เก่งเหมือนลูก
อ่า อ้าว ขอมอบเพลงสุดท้าย ให้มันสมก็เป็นเมือง City of Music เพลงนี้ ขับร้องโดยคุณแม่ล้วน แม่ แม่ แม่แม่บอก
หกร้อยเล่น
ไม่เพลงนี้ป้าล้วนแกแกร้องแล้วผมฟังแล้วผมคิดถึงสมัยก่อน คิดถึงตอนช่วงสงกรานต์ช่วงงานประจำปีวัด
ก็ร้องที่ตั้งน้องไปก็อย่าทื่อกันนะจ๊ะเพราะการน้ำนมยังขึ้นไม่หมดจ้ะ
อ่า อ่าไป ละวง
มามาลำร้องวงลายกัน อยากจะยกโชคชมชาทุกคนจะมาจากมาลี
เอ้า
ลำวงอย่างนี้ทุกที
เอ้าเข่งปะเข่งปะเข่งปะ โอเค เอาต่อ โอเคโอเคโอเคอ่ะผมไม่จบไม่จบเห็นไหมนะ โอเคนะครับก่อนจากกัน หันมาให้บ้านแหลมสักหน่อย บ้านแหลมจะคอยคอยหาเวลาพบเจอ ชั่วโมงนี้มีเวลาแสนสั้น อยู่ร่วมกัน สองวันเหมือนขึ้นสวรรค์สิบปี เอ้าอยู่ร่วมกัน สองวันขึ้นสวรรค์สิบปีพร้อมๆครับอยู่ร่วมกัน สองวันขึ้นสวรรค์ จริงนะจริงนะ ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที โบกมือลา ลาแล้วนะพี่พี่ ขอให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน เอ้าโบกมือลาลาแล้วนะท่าขันทอง ขอให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกันขออนุญาตทุกท่านครับโบกมือครับโบกมือลาเลยโบกมือลานะครับลาแล้วทุกท่านครับขอให้ท่าขันทองและก็ศรีดอนชัยนะครับโชคดีครับแล้วมีโอกาสพบกันใหม่ครับชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันนี้ผมไลฟ์อยู่เหมือนกันนะนี่ทุกคนเฮ้ เจอกัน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 ใหม่จ้า โอเค